ส่องเคมีณเดชน์กับนางเอกใหม่ละครใจขังเจ้าสวยหล่อเหมาะสมเว่อร์น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ของพระเอกณเดชน์คุกิมิยะที่โคจรมาเจอกันครั้งแรกกับนางเอกดาวรุ่งพายรินรดาในละครแนวพีเรียดย้อนยุคใจขังเจ้าของค่าย Good Feeling โดยผู้กำกับคิงสมจริงซึ่งเป็นการดัดแปลงมาจากนิยายดังใจขังเจ้าโดยผู้เขียนคลามเป็นนิยายแนวพีเรียดยุคกรุงศรีอยุธยานอกจากจะชื่อแปลกชวนให้ค้นหาแล้วยังมีพล็อตที่ชวนให้อยากรู้ว่าพระเอกซึ่งฝึกวิชาอาคมที่ทำให้ไม่สามารถมีภรรยาได้โดยล่าสุด อินสตาแกรม Good Feeling ที วี สาม ได้เผยภาพ fitting เสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่พระเอกฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ